สนับสนุนรายการโดย สายการบินแอร์เอเชียบินตรงสู่จีนมากสุดไปจีนไปกับแอร์เอเชีย โรงแรมฮอปอิน
อากาศก็ มาอยู่ที่นี่นะครับ5 วัน วันนี้ก็เป็นอากาศที่ เย็นที่สุดนะฮะเท่าที่อยู่มานะครับผม-3 ถึง 8 องศานะฮะ และตอนนี้ก็น่าจะเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะครับยังไม่เห็นแสงแดดเลยของที่นี่ ว้าว นี่ก็รอลุ้นเหมือนกันนะครับว่า เราเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นรูปปั้นหรือเปล่าจะเห็นที่เขาแกะสลักไปหรือเปล่าเพราะว่าหมอกลงหนามากๆเลยนะครับแต่ก็รอลุ้นเหมือนกันเห็นไกด์บอกว่า น่าจะได้นะ ประตูทางเข้าแล้วนะฮะนี่ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าผาจุดแรกนะครับจากเดิมประตูเข้ามานะครับผมนี่เป็นจุดแรกนะครับเป็นจุดที่แกะสลักไว้นะครับภาพแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ ต้องเดินขึ้นบันไดไปพอสมควรนะฮะ เดินขึ้นมาแล้ว ทางขวามือของผมนะครับนี่เป็น พระพุทธรูปโอ้โหแกะในถ้ำนะฮะ ท่านผู้ชม แกะสลัก จากหน้าผา นี่นะที่เห็นอยู่นี่เป็นหินแกรนิตนะครับผม โอ้โหมีรูป1 2 3 4 5ในนี้มีทั้งหมด5รูปด้วยกันนะครับผม องค์ใหญ่เลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่เป็นช่องๆนะฮะที่เป็นแบบว่าเหมือนมีโพรงเข้าไปนะครับผมจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้นะฮะแล้วก็ถูกขโมยไป แต่สิ่งที่ยังอยู่เนี่ยคือสิ่งที่แกะสลักจากหน้าผาจริงคนเอาไปไม่ได้เพราะมันต้องติดอยู่กับหน้าผานะครับผม นี่ฮะสังเกตได้นะครับขวามือนี้คือแบบเป็นช่องๆเยอะมากนะฮะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยและจะมีแค่บางรูปเท่านั้นนะครับที่ แกะสลักและยังเหลืออยู่และที่ไม่เห็นอยู่เนี่ยคือโดนขโมยไปหมดแล้ว โอ้โหนี่ใหญ่มากนะหน้าผาตรงเนี้ย สังเกตได้นะครับว่าปรางแต่ละปรางก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็รูปแบบมือก็จะไม่เหมือนกันอย่างรูปนี้ก็จะวางลงอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ บางรูปก็ทำอย่างนี้ มีบางรูปนะครับ ทำอย่างนี้ก็มีเดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่าแบบนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้เราเข้าไปดูเลยครับใกล้ๆตามมา บางองค์ก็ เสียหายไปแล้วครึ่งหน้า นะครับผม เก่าแก่ไปตามเวลาแล้วก็ มีบางยุคบางสมัยก็โดนทำลายไป นะครับ แต่องค์ใหญ่ๆที่ยังมีอยู่ก็ถือว่าโชคดีมากที่คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับ นี่แค่ สองหน้าผาเองนะฮะเดี๋ยวตรงไปอีกยังมีเยอะเลยแล้วก็ไปดูองค์ที่ใหญ่ที่สุดกันนะครับผมตามมาเลยครับ บางส่วนเนี่ยก็จะถล่มลงมาแล้วนะฮะก็ต้องเอาไม้มาค้ำไว้นะครับนั่งรางมาค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้ไม่ให้มันพังลงมาเพราะว่าการที่เราเจาะเข้าไปเนี่ยมันทำให้หินมันบางลงแล้วด้วยแผ่นดินไหวด้วยอะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้มันหักลงมาได้นะครับก็เลยต้องเอามาค้ำไว้นะครับ ดูสังเกตรายละเอียดนะครับ และนี่คือก้อนหินที่มีลายเป็นรูปดอกโบตันนะครับผมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติไม่มีใครไปทำอะไรมันเลยนะครับอยู่ดีก็เป็น ดอกเนี่ยครับโบตันนี้ฮะ ทั้งก้อนเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยมาดูด้านหลังด้วยนะฮะ มาดูด้านหลังด้วยครับ นี่ฮะนี่ เกิดขึ้นเองธรรมชาตินะครับผมนี่ ท่านผู้ชมครับและที่ผมมา อีก หน้าผาหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในถ้ำเนี่ยมีพระเป็นหมื่นหมื่นองค์เลยนะครับผมแต่ว่าเป็นองค์เล็กๆแล้วก็วางเรียงกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเยอะจริงหรือเปล่านะมาเลย ท่านผู้ชม จริงๆด้วยครับ เนี่ยฮะฝาผนัง เนี่ยฮะ ข้างในเนี่ยจะเป็นองค์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีที่ว่างเลยครับคือเป็นแถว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 อย่างนี้เลย เป็น หมายถึงว่าเป็นพระพุทธรูปรูปเล็กๆที่แกะสลักตามฝาผนังนะครับผม และนี่ก็ได้เป็น คน เทวดาปกป้องศาล นะครับผมเป็นเทวดาที่แบบคอยอยู่หน้าศาล นะครับผมมีสองฝั่งนะครับ เขาจะแกะสลักนะครับ ทุกที่เลย ที่เป็นหินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างข้างล่าง ตรงพื้นติดดิน หรือตรงที่มันมีส่วนยื่นออกมาเนี่ยเขาก็เจาะเข้าไป แล้วก็แกะสลักก่อน นะครับผม นะครับตามผนังตามนี้บางร่องรอยเนี่ย ก็โดนลบเลือนหายไปแล้วนะครับผมเพราะว่า อายุ ของที่นี่นะครับผมที่เริ่มการแกะสลัก ในหน้าผาเนี่ย ประมาณ 1,500 ปีครับท่านผู้ชม นานมากๆเลยแล้วก็มาเจริญรุ่งเรืองนะครับผมในยุคของราชวงศ์ถังนะครับผมจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยที่แกะสลักครบแสนองค์เนี่ยแสนกว่าองค์เนี่ย ก็คือจะอยู่ในช่วงราชวงศ์ถังที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดครับ และในที่สุดครับผมเราก็มาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะครับ เป็นจุดที่มีรูปปั้นแกะสลักนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับผมและด้านหลังของเรานี่ครับเป็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้านะครับ ผมนี่ด้านหลังเลย แล้วก็ทางซ้ายนะครับ ผมเป็นรูปของพระนะครับ ผมแล้วขวามือก็เป็นรูปพระเช่นกันครับ ก็คือพระโมคคัลลานะ แล้วก็พระสารีบุตรและสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นวัดนะครับ ผมเนี่ย ดูจากมีโครงนะครับยังมีโครง มีคานอยู่นะฮะจากเนี่ยมุมนู้นฮะมุมนู้นยังมีคานอยู่ แล้วก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมานะครับผมให้วัดเนี่ยทลายลงมาพังลงมานะครับผมแล้วก็ส่วนเทวดาฝั่งนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ย รูปปั้นหน้าตาเนี่ยหล่อเหลามาก ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งทำให้หินเนี่ยถล่มลงมาโดนหน้าท่านแล้วก็หักไปเลยนะครับผมและตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ฮะฝั่งนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างใกล้ๆละเอียดยิบเลยตามมาครับ
โลกใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจลองไปกับ First Ultimate yeah. Whoa. Let's go to the party. Yeah. Whoa. The first ultimate.
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เที่ยวที่นี่หมดแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว ผมว่าไปหาที่ที่อุ่นๆน่ะเที่ยวกันดีกว่า ตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือจะแข็งตายอยู่แล้ว
โลกใบนี้ ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกจากโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ ตะลุยดินแดนจินซีฮ่องเต้ สาธารณรัฐประชาชนจีน 6 วัน 5 คืน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปเจดีย์ห่านป่าใหญ่ เป็นวัดที่พระถังซัมจั๋งได้เดินทางไปชมพูทวีปเพื่อไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาที่วัดแห่งนี้ ต่อด้วยพาคุณไปที่ถ้ำหลงเหมิน เพื่อไปชมพระพุทธรูปแกะสลักอยู่บนหินมากกว่า 100,000 องค์ และไปต่อกันที่ศาลเจ้ากวนอู ศาลเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นที่ฝังศีรษะของกวนอู แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของสามก๊ก ต่อด้วยพาคุณไปที่วัดเส้าหลิน วัดที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศจีน ในเรื่องกระบวนท่าวิทยายุทธเพื่อพาคุณไปขอพร และไปดูโชว์กังฟูจากวัดเส้าหลิน ต่อด้วยพาคุณไปตื่นตาตื่นใจ กับระบบแสงสีเสียง กับโชว์ราชวงศ์ถัง ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชมความอลังการ และความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์จีน ที่สุสานจินซีฮ่องเต้ ทั้งหมดนี้กับราคา 45,500 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 29,900 บาท ย้ำอีกที 29,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 16 มีนาคม ถึง 21 มีนาคม 2560 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
และด้านหลังของผมนะครับก็เป็นศาลเจ้าเทพเจ้ากวนอูนะครับผมและที่อยู่ตรง หน้าผมนะครับก็คือเทพเจ้ากวนอูนะครับที่สวมชุดฮ่องเต้ด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คืออาวุธประจำตัวของท่านกวนอูนะครับนั่นก็คือง้าวอาวุธของท่านเนี่ยของจริงนะฮะนี่ของจริงเลย